ความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโดมินิกันไป 3-2 เซตในศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2022 รอบแรกกลุ่ม B ที่ประเทศโปแลนด์สำหรับการแข่งขันในรอบ 2 หรือรอบ 16 ทีมนั้นจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีม คือกลุ่ม E และกลุ่ม F โดย 4 ทีมที่เข้ารอบมาจากกลุ่ม B จะต้องมาอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับอีก 4 ทีมที่เข้ารอบมาจากกลุ่ม C ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ 1 ของโลก เซอร์เบียแชมป์โลกปี 2018 เยอรมนีและแคนาดาแล้วแข่งแบบพบกันหมดล่าสุดโปรแกรมการแข่งขันของทีมตบลูกยางสาวไทยรอบ 2 กลุ่ม F จะทำการแข่งขันกันวันที่ 4-8 ตุลาคมนี้ วันอังคารที่ 4 ตุลาคม 2565 เวลา 20 น.ไทยพบแคนาดา วันพุธที่ 5 ตุลาคม 2565 เวลา 20 น.ไทยพบเยอรมัน วันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 เวลา 20 น.ไทยพบเซอร์เบีย และวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 เวลา 20 น.ไทยพบสหรัฐอเมริการ่วมส่งแรงเชียร์นักตบลูกยางสาวไทยไปพร้อมกัน ถ่ายทอดสดทาง Workpoint ช่อง 23